ใจที่เรากำหนดไปเนี่ย ไม่ได้ทำให้เราหลงไหลรักชอบ แบบโอ้ปฏิพัทธ์ต้องการ อย่างมากมายอะไร กับตรงกันข้าม สกัดกั้นปฏิพัทธ์กำหนัดอะไรต่างๆได้มากมาย สกัดความเกลียดชัง ได้อย่างดีเยี่ยม เพราะนั้นการรู้จักกำหนดลมหายใจ เห็นคุณประโยชน์ของการกำหนดรู้ลมหายใจ ว่าสุดยอด แห่งการเป็นคนที่ เกิดมาแล้ว ได้รู้เรื่องนี้ได้ปฏิบัติเรื่องนี้ได้ทำเรื่องนี้ ซึ่งต่างกว่าคนไม่รู้เรื่องไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้กระทำต่อลมหายใจ อย่างถูกต้อง กลับปล่อยให้ลมหายใจ หมดไปเปล่าๆวันวันหนึ่ง แบบเกิดเปล่าแก่เปล่าตายเปล่า นี่น่าเสียดายนะ เพราะฉะนั้นลองกำหนดดูสักระยะสั้นๆช้างสะบัดหู งูแลบลิ้น ดีกว่าไม่ได้ทำเสียเลย มันมีสิ่งที่น่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง ว่า ลมหายใจของใคร ใครก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันเหม็น ไปรบกวนใคร แต่ คนอื่น อาจจะรู้สึก ว่าเหม็นไม่ชอบลมหายใจ ของเรา แต่เราเอง ไม่ได้เคยยินดียินร้าย กับลมหายใจของเราเองเลย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสังเกต น่าพิจารณา แต่คนอื่นบอกไอ้นี่หายใจเหม็น แล้วไม่ชอบ นะแต่ก็ไม่เคยมีใครพูดนะ ไอ้นี่หายใจหอมชอบเหลือเกิน รวมแล้ว มันอยู่แปลกดี คือทั้งไม่ชอบ และทั้งชอบ มันจึงเป็นของกลางๆนะ อ้าว พอสมควร วันนี้ อยากจะให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่อง ข้อเสียบกพร่อง จุดอ่อน ที่ มันทำให้ ความบกพร่องเนี้ย มันเกิด องค์ประกอบที่ มันไม่อำนวยแก่ ผลของกรรมดี แต่มันกลับเปิดช่อง ให้ผลกรรมชั่วได้แสดงออก อย่างน่าสะพรึงกลัว ถ้าคนได้สังเกตดู เรื่องนั้นท่านจัดสอนไว้เป็นเรื่องว่าวิบัติสี่ วิบัติมีสองหมวด หมวดที่เป็นวิบัติฝ่ายธรรม กับหมวดที่เป็นวิบัติฝ่ายศีล ฝ่ายวินัย จารีตประเพณีมารยาท อาชีพอะไรต่างๆ ข้อที่หนึ่ง วิบัติที่ ทำให้ มันคลาดเคลื่อนเสียหาย และบกพร่อง ใช้การไม่ได้ วิบัติข้อที่หนึ่งถ้าเรียกว่าศีลวิบัติ วิบัติแห่งศีลคือเสียศีล ถ้าสำหรับภิกษุเนี่ย ก็เอาปาราชิกเป็นเหตุ ถ้าวิบัติวินัยศีลถึงขั้นปาราชิก ขาดจากความเป็นภิกษุเลย วิบัติขั้นสูงสุด ของศีล ถ้าเป็นภิกษุอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นชาวบ้านล่ะ ก็อาจจะ ไม่ขาดจากความเป็นคนหรอก แต่ถ้ากลับเอาศีลมาใหม่ ก็ดีขึ้นมาอีกแต่พระ ถ้าขาดขั้นปาราชิกแล้วเอากลับไม่ได้ หมดโอกาสเลย เสียโอกาสไปเลย จะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษหรือปาราชิกสองตัวเนี่ย ถือว่าวิบัติขั้นแรงของพระ ส่วนโยม ก็เป็นมลทิน เป็นศีลดอกเป็นศีลด่างพร้อย ไม่งดงาม ไม่น่า ชื่นชม ว่าศีลธรรมดีงามเคร่งครัด ปฏิบัติถูกต้องชัดเจน ไม่ผิดพลาดเสียหาย ไม่เปิดโอกาส ให้กรรมชั่วได้แสดงผลมากมาย แต่นี้จะถามว่า อะไรเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้เรามีศีลวิบัติหรือพบกับความวิบัติของศีล ท่านก็บอกว่าต้องมีหิริโอตตัปปะอยู่ในใจบ้าง ต้องรู้สึกมีนิสัยอายชั่วกลัวบาป เป็นฐานรองรับ เป็นภูมิคุ้มกันเป็นตัวปิดกั้น ไม่ให้บาปชั่วแสดงผล ให้เราตกต่ำ เพราะฉะนั้น คนไม่อายคนไม่กลัวบาปเนี่ย มันก็จะทำให้ศีลของมันเองของเขาเอง ไม่สวยงามสวยสด ไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ นะ อ้าวตอนนี้ลองมีคำถามสักนิดหนึ่ง ระหว่างวิบัติ กับวิกฤต เหมือนกันไหม อันไหนหนักกว่ากัน เอาลองดูนะ ตรงน่าจะเกิดสองอย่างแล้วล่ะ ใครว่า วิกฤตแย่กว่าวิบัติยกมือ ใครว่าวิบัติเลวกว่าวิกฤต น่าเทศต่อหน่อย อ้าว เช่นวิกฤตเศรษฐกิจ เราก็ไม่ต้องฆ่าใคร เราก็ไม่ต้องไปขโมยของใคร เราก็ไม่ต้องไปดื่มเหล้าเมายา แม้เมื่อกี้ก่อนจะมาเนี่ย 4-5 เหตุ 5 แห่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอสม.จัดงานกินเลี้ยงที่บ้าน แล้วร้องรำทำเพลงจนไอ้บ้านตรงข้ามมันรำคาญ มันเอาปืนมายิง ตาย2 เจ็บ1และถูกจับได้มันบอกทนไม่ไหว มันดังเหลือเกิน เมาแล้วดังเหลือเกิน จับตัวได้ก็บอกขอโทษคนตายไหม บอกไม่ขอโทษ เดี๋ยวเงินไปช่วยศพ 20,000 แล้วกัน อีกนั่น ตำรวจ ตำรวจเขาเรียกอะไรอะพวก กองร้อย3,000พวกพราน ตำรวจ ในพรานพวกนี้ เขา ไปเที่ยวผับ แล้วก็เมา เสร็จมีผู้หญิง ก็ไปตีหัวไอ้คนเจ้าหน้าที่ในผับ บอกเอ้า ทำไมไปตีเขาทำไม พูดแค่นี้วิ่งไปเอาปืนในรถ กราดยิง ไอ้ผู้หญิงคนนั้นตายเลย แล้ว มันเยอะแยะเลยเหลือเกินเลย ที่นี่นั่งดูเนี่ย เขาเอาเรียงว่าวันนี้เกิดเรื่องดื่มเหล้าเมายา เกิด วิบัติ ฆ่ากันตาย เศรษฐกิจไม่ดี ภัยพิบัติโลก เป็นวิกฤต ถ้าวิกฤตแล้วเรายังอายชั่วกลัวบาป เราก็จะไม่วิบัติไม่ไปก่อความวิบัติ ต้องไปฆ่าเขาตาย ต้องไปลักไปขโมยเขาแก้จนนะนี่ คนเนี่ยถ้ามันอายชั่วกลัวบาป จนยังไงก็ไม่ไปขโมยเขา จริงไหม วิกฤตไม่บีบคั้นคน มีศีลธรรมมีหิริโอตตัปปะให้ก่อการวิบัติ ข้อที่หนึ่ง คือไม่ทำลายศีลเสียไป ให้ด่างพร้อย เขาบอกว่าหิวยังไงก็ อดยังไงก็ ขอเอาศีลไว้ก่อน ไม่ใช่อดนิดอดหน่อย ทิ้งศีลเลย ปล้นก็เลยขโมยก็เลย หลอกก็เลยโกงก็เลย อย่างนี้มัน เราเคยได้ยินคำว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็น บางคนนี่ได้โอกาส แต่ก็ดัน สร้างวิกฤตหนักขึ้นไปอีก แทนที่จะทำให้ ไม่วิบัติด้วยไม่วิกฤตด้วย บรรเทาวิกฤต หักห้ามความวิบัติ ห้ามใจอ่ะโดยตัวสำคัญคือ อายชั่วกลัวบาป ถ้าไม่มีตัวนี้มาคอย ประคับประงมประคับประคอง แน่นอนมันก็ทำได้ยังไม่เกรงกลัวอะไร นั่นวิบัติที่หนึ่ง ข้อที่สองก็เรียกอาจารวิบัติ คือวิบัติแห่งอาจาระ ได้แก่ เสียความประพฤติเสียจรรยามารยาท สำหรับภิกษุนี่ ก็ต้องอาบัติพวกประเภททุลใจ พวกทุพภาสิต คือทำหน้าเกลียด ทำหน้าเกลียด ตะกี้นี่ก็ ดูเก่า ครูบาบุญชุ่ม ตอนนี้เขาตรวจเช็คแล้วว่าเป็นไข้มาลาเรีย ขึ้น มาก ก็เลยไปไหว้เณร ไปทำอะไรต่างๆซึ่งมารยาทวิบัติ หรืออาจารวิบัติเนี่ย ถ้าเป็นพระเขาไม่ไปไหว้ เณร หรือไหว้แม่จงแม่ชีไม่ได้ เพราะมันเป็นสารูปเป็นระเบียบเป็นแบบแผนเป็นจารีต เขาไม่ให้ ทำอย่างนั้นแต่ท่านไข้ขึ้นมาก มาลาเรียขึ้นสมองอะไรอีก ก็เลยทำให้ เกิดแหลบลิ้นปิ้นตาสายตัว ต่างๆนานา จนมองดู เสียสารูป เสียอาจาระ เสียมารยาทเสียจรรยา ที่งดงาม นะ คนที่ทำอะไรน่าเกลียด น่าตำหนิ ถ้า จะให้ดีต้องนึกถึงคำว่าอะไร ฉันจะต้องทำประพฤติตัวให้แล โอ้อย่างนี้นะควรจะได้ผลกันบ้างแล้วนะ ต่อไปวัดนี้คงไม่พบมีพวกมารยาทสาม อาจารวิบัติ นะ มีแต่ งดงามดีงามแลดูดี พูดจากิริยาท่าทาง จะลุกจะเดินจะเหยียดจะคู้ แลดูดี อย่างนี้เขาเรียก ไม่มีอาจารวิบัติ ถ้าอาจารวิบัติเนี่ยมันก็จะขโมงฉงเฉงกระโดกกระเดก เก้เก้กังกัง แหม พูดถึง อาจารวิบัติ ตอนนี้นะ มันเกิดแปลกมากเลย มารยาทอะไรต่ออะไรของเด็กๆก็เปลี่ยนไป นะ กิริยาคำพูดคำจาเขา โอ้โห ดึกดึกดื่นดื่น มันไปก่อกวนเขา ไปฟ้างไปปาไปหยิบไปทำอะไร ทำให้ข้าวของบ้านเขาเสียหาย ดึกดื่นค่ำคืนมันควรเป็น คนมี ความรู้สึกว่ามันเป็นเวลานอน แล้วออกไปตะลอนตะลอนหาเรื่อง นี่เขาเรียกว่า หมด ความประพฤติ ที่มีมารยาท เขาจะหลับจะนอนไปก่อกวนเสียงดังปึงปัง ตูมตามโครมคราม จนเขาไม่ได้หลับได้นอน ไอ้ข้อตะกี้ที่ว่าบ้านนั้นมันกินเหล้า และส่งเสียงดัง ก็เข้าคอนี้แหละทั้งสองอย่างด้วยซ้ำ กินเหล้าก็ผิดศีลวิบัติแล้วยังมา แต่คนบางคนกินเหล้าแล้วนอนเลยนะ มีไหม มี กินเสร็จเมาไม่ได้เมาแล้วนอนเลย เขาเรียกเมาหมู เขาเรียกเมาหมู เมาปั๊บมันต้องนอนเลย นอนตรงไหนก็นอนได้ ทางถนนหนทางนอนได้ พวกเมาหมู แต่เมาเสือนี่ไม่ได้เรื่อง เมาโลหะ ดุดัน ฮึดฮัดอะไรก็มันไม่รู้ จุดประทัด กลางค่ำกลางคืนจุดตีหนึ่งตีสองก็นอนนี้ ถ้าถามว่า เอาตัวไหนมาเป็น ตัวหักห้ามวิบัติตัวนี้ เคยได้ยินไหม สมบัติผู้ดี ความเกรง เป็น ถ้ามันเกรงใจชาวบ้านเขามันจะไป ตูมตามโครมคามไล่ตีไล่ฟัน เหวี่ยงระเบิดปิงปองปาหลังคาบ้าน ซึ่งเขาจะหลับจะ อาจารวิบัติ จะดีที่สุดถ้ามีนิสัย สมบัติผู้ดี เกรงใจ อย่าพูดให้เขาแสลงใจ แสลงหู อย่างนี้ก็เรียกว่า จะต้านทาน วิบัติแห่งมารยาทหรือความประพฤติ นะ ตอนนี้ มันเรื่องของ ฝึกยากเหมือนกันนะมารยาทเนี่ย ทำยังไงดี ตอนมาบวชใหม่ๆไม่ยืนดื่มน้ำ ถ้ายืนดื่มน้ำบอกเด็กวัด มาสะกิดหลวงพ่อให้บาทหลวงพี่ให้บาท50 ตังค์ ตอนนั้นเสียไปหลายตังค์เลยเพราะเราเคยเป็นฆราวาส กระโดกกระเดกยืนกิน ช้อนตกจานหล่นล่อนกินเดินกิน อะไรประเภท เดินกินล่อนกินช้อนตกจานหล่น ดื่มน้ำนี่ก็ไม่ควรยืนแต่เป็นพระ ถ้ายืนดื่มแลไม่ดี แลไม่งาม ที่นั่งได้เรียบร้อยค่อยดื่ม ก็จะแลดูดี เอาผ่านไป ข้อที่3โอกาสให้กรรมชั่วเกิดขึ้นข้อนี้หนักกับเพื่อน ทิฏฐิวิบัติคือวิบัติแห่งทิฏฐิ คือความเห็นเนี่ย มันคลาดเคลื่อน ผิดธรรมผิดวินัย มันผิดธรรมผิดวินัย แล้วก็หนักๆเข้า ก็คิดว่า ชอบคิดว่างี้ ที่มันจะเริ่มไป สู่ทิฏฐิวิบัติทำบาปเล็กน้อยไม่เป็นไร ทำผิดนิดหน่อยไม่เป็นไร แอบกินมาม่ากลางคืนไม่เป็นไร แอบสูบบุหรี่นิดนึง ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อยๆเลยเถิด ไปถึงขั้นวิบัติพอคนเขาจับได้ว่า นี่ ยังอยู่มาอยู่วัดนี้ทำไมยังสูบบุหรี่ มาอยู่วัดนี้ทำไมยังอย่างนั้นอย่างนี้อีก อื่นๆนะอีกหลายเรื่อง วันนี้ ฉันต้องขอย่อที่สุด เพราะว่า ไม่รู้กี่รอบกี่รอบ ถ้าเป็นหนังเรื่องเสือปืนไว ว่ารอบสุดท้ายมันชักปืนช้า นะ มันไวอยู่รอบแรก เข้มแข็งอยู่รอบแรก เอาย่อๆ พอ ไม่ขาดกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรม ผู้ให้ ก็ไม่ขาด ผู้รับ ก็จะได้เติมเต็ม ไม่ บกพร่องในการให้ ไม่เสียโอกาสเติมเต็ม สองอย่างนี้มันน่าจะดีนะ วันนี้แปลก คน มันรู้ พวกคนงานมาฟังเทศล้นเอกศาลาไอ้ ลานนั่นเลย โยมรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ศาลเจ้าอะไรก็ไม่รู้ ที่เขาศาสตร์จีน พอเอาเป็ดกับไก่มาให้ โยมเสาโน่นเนี่ย กี่ร้อยถุงไม่รู้ ก็เลย แผนกละถุงละถุง แล้วแต่ให้ รู้สึกได้ตั้ง 2,000 มั้ง ถ้าขายตามราคาเนี่ย เป็นหมื่น เป็นหมื่น ไอ้เราก็ น่าคิดดู ต้องการทำวัดสวัสดิการ แจกยาผู้สูงอายุยาดมยาหม่อง ส่วนของกินก็แจกพวก วัยรุ่นทำงาน โยม ถ้าคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันไม่อยากจะให้ อย่างเศรษฐีมัจฉริยะเศรษฐี แกคิดว่าการให้นี่มันเสียเปรียบ มันต้องรับต้องเอา เพราะฉะนั้น สมเด็จ พุทธโฆษาจารย์ใช้คำดีอยู่คำหนึ่งว่าการ ปฏิบัติฝึก ความไม่ ตนี หามาให้ได้มาแบ่ง มันดีกว่า หามาเก็บ หรือสรุปคือ จิตที่คิดจะให้ สบายกว่าจิตที่คิดจะเอา แม้ พอตอนหลังมันเหลือ10 กว่าถุง ตอนแรกบอก ตัวหนึ่งก็เขาขายกัน200 300บอก100นึงนะยังต่ำ โอ้ บางคนนี่ ไม่ค่อยนึกถึงคนอื่น จะเอาคนเดียว3ตัวเลย มันมีทิฏฐิแบบประเภท กูต้องเอาก่อนกูต้องได้ก่อนกูต้องได้มาก เลยไม่ต้องคิดเห็นแก่คนอื่น ทิฏฐิชั่วร้ายนี่มันมักจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ จนกระทั่ง ไม่อยากจะเห็นแก่ใครทั้งนั้น มองไม่เห็นหน้าคนอื่น ไม่เห็นปากท้องคนอื่นเขาก็หิวเหมือนกัน การไม่คิดว่าเขากับเรา เมื่อมีอะไรดีๆก็อยากได้เหมือนเรา แต่ถ้าเราไปเอาสักคนเดียว แย่ นั่นก็ ไม่รู้นะ เขาก็แปลกนะที่วัดเนี่ย ไอ้คำว่าวัดสวัสดิการเนี่ย ตอนนี้มันโดดเด่นมากเลย มีคนเอายาเหลืองยานวดมาให้เป็นลังๆมีคนเอาข้าวของขนมนมเนย วันนี้นมเข่งเยอะนะ ก็มาแจกมาติปกัน บอกว่าเนี่ย ทำไมคน มาอยู่ที่นี่ วันสองวันมันไป เราว่าอยู่ที่นี่เนี่ย มันเป็น อะไรนะที่มันมีวิบัติอีกหมวดหนึ่ง อีกหมวดหนึ่งคล้ายๆว่าเกิดในที่ ขัดแคลนขัดสนทุกอย่าง โรงเรียนก็ไม่มีเรียน โรงงานก็ไม่มีงานให้ทำ เจ็บป่วยหมอก็ไม่มี วัดวาอารามก็ไม่มี มีวัดก็ไม่มีพระสอนเป็นวัดร้าง อย่างนี้เขาก็เรียกว่า มัน ที่เกิดมันวิบัติ เราไม่เกี่ยวกับความประพฤติ มันมีวิบัติอีกหมวดหนึ่งเดี๋ยววันหลังอาจารย์ ลองมาเล่าให้ฟัง มาพูดให้ฟัง แต่ว่า ทิฏฐิวิบัติเนี่ย มันไปตรงคำพูดแบบโบราณเรา ดีที่สุด เห็นผิด ชอบเห็นชั่ว คนเห็นกงจักร ทำตัว เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ไอ้ที่ว่า เทคผับขับบาร์ เมื่อไอ้ที่เขายิงกันเนี่ยก็ยิงที่ผับที่กาญจนบุรี ตอนนี้นะสังเกตนะ ผับสถานเริงรมย์เนี่ย ไอ้ที่คนว่าเกิดมาต้องสนุกไว้ก่อน ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัว สนุกสุขไปวันวันหนึ่งก่อน ทิฏฐิแบบนี้มันเป็นทิฏฐิ ประหลาด มันฝังหัวคนมาจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ ทำให้คนมีความคิด สนุกไว้ก่อน เที่ยวไว้ก่อน เลยเทคผับกับบาร์ เป็นอาชีพ สร้างรายได้ให้กับ นายทุนไร้ศีลธรรม ก็ประกอบอาชีววิบัติคือข้อที่สี่ อาชีววิบัติเนี่ย คือวิบัติแห่งอาชีพ ประกอบมิจฉาชีพ เลี้ยงชีพในทางที่ผิด ขายยาบ้านี่ชัดเจน ขายเหล้าขายยา สมบัติชาวพุทธเราต้องมีอยู่ข้อหนึ่งใช่ไหม ไม่ขายยาพิษ ไม่ขายของเสพติด แต่มันมีคนขายเยอะไหม เจ้าของเสียเบียร์นะ เขาบริจาคปีเท่าไหร่รู้ป่ะ เป็น 30-40 ล้าน100 ล้าน แต่เขาก็ขาย เพราะอะไร มันเป็นรายได้ที่ ง่าย แต่นี่ไอ้คนที่กินไป ตายชั่วเลวทำอะไรวุ่นวายไปหมดอ่ะ แต่มันไม่อยากไปสะกิดนะ ถ้าสมมติว่าอาตมาขายเหล้าแล้วไอ้คนกินเหล้าเราไปทำอะไรก็ ขายยาบ้าไปสักเม็ดนึงไปฆ่าแม่มัน อุ้ยเราต้องเลิกขายทันที แต่มันไม่เลิก มันไม่ได้มันเป็นรายได้ นั่นวิบัติแห่งการหารายได้ หา อาชีพ ที่มันผิดกันลองคลองธรรม เราไม่ทำ แม้แต่ที่นี่ พระนี่ ถ้าเสกเครื่องรางของขลังขายนี่ ก็เป็นอาชีววิบัตินะ ดูหมอ อะไรอะไรต่างๆทำนายทายทักหากินแบบ หมอดู แต่ ถ้าเป็นหมอยานะ ปรุงยาให้คนหายเจ็บหายป่วย แบบตำราวัดโพ ก่อนไหมได้ยินมาใครลองแต่ว่าอย่าไปบอก บอกเดี๋ยวโยมไปซื้อเสียตังค์ ขวดตั้ง 1,800 เขาว่ามันชะมัด ชะงัดเลย ไม่บอกเดี๋ยวโยมเสียตังค์ คืออะไรอย่าง แต่มันโฆษณาจังเลยตอนนี้ บอก คน 80-90 ใช้ยาตัวนี้แล้วลุกเดินคล่อง อายุ 90 นะ สมบัติเมธานีนี่ 80 กว่าเลย ก็โฆษณาไอ้ยาตัวนี้ แต่ มันจริงไหมไม่จริงไหมตอนนี้อาตมานี่เอียนกับยาแล้ว เดี๋ยวคนนั้นก็มาให้คนนี้ก็มาให้ เมื่อวันซืนนี้ผู้หญิงคนหนึ่ง เอายาอะไรเขาบอกระบบขับถ่ายระบาย แบบดีท็อกให้มันออก ถ่ายแข็ง ถ่ายไม่ค่อยออก ไอ้ตัวเนี้ยใส่เป็นซองคนแล้วดึก ต้องดื่มเวลา 2 ทุ่ม พอรุ่งเช้าช่วง 8 โมง 9 โมง มันเริ่มออกละ ดีไม่ออกตอนบิณฑบาต เวกบอกไปผ่านโยม อ้าวตกลงว่า ยังไงนะ เราอยู่ในวัดเนี่ย เราไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรที่มันวิบัติ ถึงช่วยหารายได้เข้าวัด เราก็ไม่ให้ทำเชิงวิบัติ เป็นมิจฉาอาชีวะ รายได้เราต้อง ถูกต้องดีงาม ถ้าเลวทรามต่ำเสียอย่าไปเอา ได้เงินชั่วเนี่ยความชั่วตามมาด้วย พฤติกรรมชั่วตามมาด้วยวิบัติตามมาด้วย ไม่ดี บางคนนี่รู้ทั้งรู้นะ ว่ามันวิบัติก็ยังจะหากินแนวนี้อีก นะ ทั้งที่รู้อยู่ว่านี่มันวิบัติ ขายยาเนี่ยยาบ้าเนี่ยมันก็โดนยิงตายมาตั้งเยอะ มันก็ยังจะขายกันอีก อย่างนี้เขาเรียกบัวใต้ จมอยู่ในความวิบัติ ไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่ง บางคนก็ครบ4ข้อเลยนะ ศีลก็วิบัติ อาจาระก็วิบัติ ทิฏฐิความคิดเห็นก็เลวทราม อาชีพก็ ต่ำตม ทำให้คน อื่นแย่ไปด้วย เอาละวันนี้ คุ้มค่าเข้าสุขหรือเปล่าไม่รู้ ฉันมือเดียวเทศได้แค่นี้แหละ สาธุโยสุขังพลัง
เดี๋ยวขอกราบก่อนครับหลวงพ่อ